ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
เอาล่าสุดนะครับศบคเขาคุยไลน์กับกทมแล้วนะครับโดยเพจของพลเอกประยุทธ์นะครับบอกว่าวันที่ 14 มิถุนายนนี้ผ่อนคลาย 5 กิจการสำคัญหรือ 5 กิจกรรมสำคัญนะครับเปิดพิพิธภัณฑ์นะครับ คลินิกเสริมความงามนะครับใครจะไปโบท็อกทำนงทำหน้า 14 มิถุนายนแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับหลายคนที่เป็นคนขี้เมื่อยนะครับกิจการนวดมาแล้วนะจ๊ะ 14 มิถุนายนไปนวดได้แล้วจ้ะที่ชอบความสวยความงามนะครับทำเล็บนะครับหรือใครอยากจะสักไปสักได้แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับสวนสาธารณะครับคุณไปวิ่งออกกำลังกายได้แล้วแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่คือพื้นที่กทมนะครับ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ